นี่ไม่ใช่หิมะนะครับ แต่เป็นข้าวสวยร้อนๆที่ท่วมมิดหลังคาบ้าน เรื่องเริ่มจากอ๋องไปทำบุญ หลวงพ่อเลยให้หม้อเก่าๆมาใบหนึ่ง ท่านบอกของดีนะ กลับถึงบ้านอ๋องลองยกมือไหว้ จู่ๆหม้อก็เสกข้าวออกมาเองเลย ได้ข้าวแล้วก็ออกมาเดินตลาดสบายใจ แต่ลืมบอกให้หม้อหยุดเสกข้าวป้าศรีข้างบ้านแอบเห็น รีบเอากะละมังมาโกย หม้อยิ่งเสกข้าวออกมาไม่หยุดตูม บ้านแตกสิครับ ข้าวทะลักออกมาป้าศรีลอยออกมาพร้อมกะละมังเลย ไหลบ่าลงมาท่วมซอยเป็นสึนามิ ชาวบ้านหมาแมววิ่งหนีกันจ้าละวัน ท่วมมิดหลังคา จากหมู่บ้านกลายเป็นทะเลข้าว ชาวบ้านติดหนึบในดงข้าว อ๋องกลับมาเห็นแทบช็อก ต้องกลั้นใจฝ่าดงข้าวร้อนๆเข้าไปหยุดต้นเหตุให้ได้ ในที่สุดก็จับตัวการได้ อ๋องชูหม้อขึ้นฟ้าและตะโกนสุดเสียง พอแล้วจ้า หยุดสักที เล่นเอาหมดแรง ถ้าเป็นคุณเจอข้าวท่วมแบบนี้จะทำยังไง